สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแจ้งนิดเดียวนะคะที่เรา ไม่ได้มาลงคลิปตั้งนานนะคะ เพราะว่าเราเข้าโรงพยาบาลเนื่องจากป่วยเป็นไซนัสหรือภูมิโรคภูมิแพ้นั่นเอง เราเพิ่งกลับจากโรงพยาบาลมาสี่วัน ถ้าเกิดไม่ได้สอบโอเน็ตก็จะไม่ได้กลับมา จะได้นอนต่อยาวไปอีกนะคะ ก็ เลยไม่ได้มาถ่ายทำคลิปให้ทุกๆคนดูอะเนาะ ทั้งๆแล้วก็อีกไม่นานเราก็จะสอบมหนึ่งแล้วนะคะ วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นะคะ ก็จะสอบแล้วนะคะ เอาใจช่วยเราด้วยนะคะ ถ้าเกิดเราติดโรงเรียนที่เราคาดหวังไว้นะคะ เราอาจจะแจกสกุชชี่ให้กับ ผู้ติดตามก็ได้นะคะ เพราะว่าเพื่อเป็นการฉลองเนาะ ก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามกดไลค์คลิป เยอะๆนะคะ แล้วก็ จะแจ้งอีกนิดนึงว่าตั้งแต่พัสดุคลิปที่เราลงไปเมื่อกี้นะคะ เราก็ ไป พัสดุที่เราแกะไปล่าสุดนี้นะคะ เราก็ตั้งแต่คลิปนั้นนะคะ พัสดุนั้นเป็นต้นไปเราก็จะเขียนถ้าเกิดเป็นพัสดุเราก็จะเขียนว่าแกะพัสดุสกุชชี่ by แอม แล้วก็จะมีเครื่องหมายสี่เหลี่ยม หนึ่งถึงพัสดุไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าพัสดุเมื่อกี้หนึ่งต่อไปอาจจะสองสามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ ต้องขอโทษกับ ตอนที่เราอยู่โรงพยาบาลด้วยเนาะ ก็ถ้าใคร ติดตามเรารักเรา อะไรประมาณนี้นะคะ ปลื้มเราอะไรอย่างงี้ก็เม้นกันหน่อยนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย